บ้านแห่งวิบวับที่มีโจร เดี๋ยว เฮ้ยทำไมฉันเหนื่อยขนาดนั้น ฉันลองถือน้อยดีนี้ดีกว่า ไปหมดแล้วกัน ไปภาษาก่อน
จะกินอาหาร
โอเค ทำไมฉันเหนื่อยขนาดนั้นนะ ทำไมฉันเหนื่อยอ่ะ ฉันเหนื่อยอ่ะ ฉันเหนื่อยมากเลย เดี๋ยวฉันไปดูคนก่อนกัน ว่า มาด้วย เอาเจ้ามา เขาจะ หาฉันเนาะ วิ่งมาหาฉันเยอะมากเลย ฉันต้อง หาจนแล้วเนาะฉันต้องขับรถก่อนนะ ไม่มีคนขับดีเลยฉันขับเองได้แล้ว มาช้าจังเลย ฉันอยากจะสู้กับออโต้ไม้มาแล้ว เผื่อออโต้ไม้มาบ้านของเขาอยู่ไกลหรือเปล่า ถึงมาช้า อุปกรณ์อ่ะเนี่ยอุปกรณ์ของฉันที่ใน อยู่ของฉัน มาอยู่ตรงนี้นะ ทุกคน นี่ ที่ใส่อุปกรณ์ฉัน ต้องหา อันนี้ก่อนแล้ว อันนี้ ยังกดติดตามให้ด้วยนะ ไม่ นะไม่กดติดตาม ดู YouTube ให้เยอะๆนะ
ดูคนใต้
เดี๋ยว ฉันตกอันนี้ก่อนไว้ก่อน
ดูมะม่วงไง
มันน่าจะมาแล้วเนอะ ต้องหา ที่ หนังสือของฉัน ไม่ใช่ต้องหาเจอแล้วอ่ะเนี่ยอยู่นี่ นอนเยอะๆ เหมือนว่า เขา แล้วตามมาช้านะ โอ้ยฉันต้องหา อุปกรณ์ ให้เอาดึงมัน กินแล้ว อ่ะเนี่ย ที่ยาของฉัน นี่ เดี๋ยวมันต้องกินได้แน่เลย จะมีเด็กๆอยู่ นี่คาจุตู นี่คาจุตู ติดตามให้ด้วยนะ กดติดตามให้ ฉันต้องหาวิธีดัด อ๋อเห็นแล้ว ใช่ไหมได้สิ คือยายขอฉันเธอนะโอเคแล้วก็ฉันทำไม ฉันของเธออยากขนาดนั้น ฉันสร้างมาคือ100 ปีไปแล้ว ฉัน100 ปี จะเสร็จเลย เนี่ย ว่าจะสู้กันไหมยัง ฉันต้องหาต้องท่องแบบว่าก่อน อุ้ย
พี่จะกินอะไรเอ่ยจะไปหรือยังไม่ไปนี่จะ6 โมงแล้ว
ถามไอ้พายุสิ
พายุเสร็จหรือยัง
ยังวิทยากรดี เอ้า
มา
ดดี ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อย่าจับอย่าจับที่ถ่ายอยู่ จับบอกว่าอย่าจับ
ทุกคนว่าพี่เป็นยังไง
รับอย่าจับเอาไหมวันดูที่อย่าจับ
โอเค โอเคทุกคนมาเป็นเลยนะ โอเค สู้กับฉันไหมได้สิ ใช่แข่งกันอยู่ เนี่ยฉันแข่งกัน ฉันแข่งกันนะ จะไม่มี ของ โอ้ โหของเธอบอก ฉันมีหู ของฉัน อยู่ข้างในไหน นี่ไงอุ้ยทำไมโอ้ยจริงคล้ายกัน นี่ไงนี่ไงนี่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  นี่นะว้าว นี่นะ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  เฮ้ยเจ็บจังเลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมเอ่ย เจ็บป่ะ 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 พี่ หนึ่งมาตีจานจบแล้ว
ขอช่วยได้ไหมอ่ะ
อุ้ยฉันต้อง เอายาพิษมาเอาจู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 อุ้ยอุ้ยพี่นา
อยากช่วยอ่ะแต่ว่าปราสาทแผ่นดินไหว
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่นา
มันหลุดมัน
เข้าไม่ได้เฮ้ย ไม่ใช่ยาพิษทำไมเข้าไม่ได้ ทำไมไม่ตายเลย แค่จะใส่ยาพิษไปเลยนี่นา ทำไมเขาไม่ตายอ่ะ เขาไม่ตายเลยอ่ะ เฮ้ย ฉันต้องเอายาพิษเยอะๆ ถึงจะตายหรือเปล่า จบแล้วนะทุกคน เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย โอเค อย่าลืม